ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
ผมรู้สึก ดีใจครับที่ได้รับเลือกและเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกครับ
รู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพบกครับ
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
มีความเป็นเกียรติและภาคภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งในกองทัพครับ
รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติมากครับ
รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจที่ได้รับคัดเลือก มาเป็นกำลังพลสำรอง
รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติมากครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
ได้ระเบียบวินัยและความอดทนครับ
ได้รับระเบียบวินัยความอดทนและงานด้านเอกสาร เพื่อนำไปต่อยอดงานในราชการในอนาคตครับ
ได้ฝึกระเบียบวินัยความอดทนค่ะ แล้วก็ได้ฝึกงานเอกสารที่สามารถนำไปใช้ในอนาคตได้ค่ะ
ได้ระเบียบวินัยและความอดทนครับ
ได้ฝึกความอดทนครับ
ได้รับความอดทนและระเบียบวินัย และได้ทำงานเอกสารเกี่ยวกับทางราชการเพื่อใช้ในอนาคต
ได้ระเบียบวินัยและความอดทนครับ ได้ระเบียบวินัย ความอดทนและความรู้ครับ
ศึกษาต่อและเป็นสัปเหร่อครับ
กลับไปทำงานตำแหน่งเดิมครับ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรครับผม
กลับไปทำงานที่องค์การบริหารส่วนตำบลสั้นเหมือนเดิมค่ะ
ไปประกอบอาชีพเป็นช่างเชื่อมครับ
กลับไปขายของออนไลน์ครับ
ศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีครับ
ประกอบอาชีพช่างไฟฟ้าครับ กลับไปศึกษาปริญญาตรีต่อครับ
รักครับ
รักครับ
รักค่ะ
รักครับ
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 รักครับ รักครับ